ถ้าแม่อยากได้ยังไงแม่ บอกน้องฉัตรนะ เดี๋ยวน้องฉัตรจะทำให้เต็มสุดความสามารถเลยมันเป็น feeling ที่เหมือนมีคนจับมือเราแล้วเราก็แต่งไปตาม feeling อะครับ คือจริงๆ กระแสที่แต่งหน้าให้กับย่านาคคือดีมากๆเลยครับ แล้วก็ที่มาที่ไปก็คือว่ามี คุณหมอท่านหนึ่งครับเป็นคุณหมอศัลยกรรม ก็คือว่าไปบนบานศาลกล่าวที่ศาลย่านาคที่ วัดมหาบุตรนะครับ ตรงพระโขนงเนี่ยแล้วเขาบนเช้า แล้วเขาก็ได้บ่ายเลย คราวนี้เนี่ยตอนที่ก่อนเขาบนนะครับเขาก็เลื่อนไถใน Facebook อะครับแล้วมันก็ขึ้นมาเป็นน้องฉัตรแต่งหน้า เขาก็เลยบนย่านาคว่าถ้าเกิดเขาได้เขาจะเอาน้องฉัตรไปแต่งหน้า คราวนี้เนี่ยก็คือได้จริงๆ อย่างที่เขาบอกว่าบนเช้าแล้วก็ได้บ่าย เขาก็เลยติดต่อเรามาประมาณเมื่อ 6 เดือนที่แล้วครับว่าจะให้เราเนี่ยไปแต่งหน้าแม่นาค ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอเรารู้ว่าเราจะได้ไปแต่งหน้าแม่นาคเราก็รู้สึกเกรงนิดนึง เพราะว่าจากที่เราเห็นเนี่ยเราจะไม่เคยเห็นใครไปแต่งหน้าให้กับแม่นาคเลย แล้วเราก็ดูรูปแล้วเราเอ๊ะเราจะแต่งยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับจนกระทั่งคุณหมอก็เลยไปติดต่อกับทางวัด ซึ่งท่านรองเจ้าอาวาสก็อนุญาต เพราะว่าท่านเคยเห็นเราแต่งหน้าให้กับองค์พระแม่ธรณีที่วัดพุทธไทยสวรรค์มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไปถึงวันที่ไปถึงก็อุ้ยนี่พูดแล้วก็ขนลุกคือก่อนหน้าที่เราจะไปอะครับ เราก็ดูรูปก่อนเนาะว่าเราจะแต่งหน้าแม่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับพอไปถึงเนี่ยเราก็จะเห็นองค์แม่ที่แบบว่าแปะทองเต็มหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ทำการแบบว่าขัดทุกอย่างแล้วก็เริ่มจากการวาดคือต้องบอกก่อนว่ารูปปั้นแม่นาคอะครับเป็นรูปปั้นที่จากดินเจ็ดป่าช้า ซึ่งพอยิ่งบอกว่าเป็นดินเจ็ดป่าช้าปุ๊บเราก็ยิ่งขนลุกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคือเราก็ทำการแต่งโดยการที่วัดเริ่มจากลูกตาก่อน เพราะว่าจากที่เราเห็นรูปปั้นก็จะ anatomy ก็ไม่ได้แบบว่า balance มากใช่ไหมครับเราก็วาดลูกตาวาดการแต่งหน้าก็ออกมาเป็นอย่างที่เห็นเลยครับใช่
จริงๆแต่งเป็น เทรนไหนครับหมายถึงว่าแบบไหน
จริงๆวันนั้นเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าไปถึงปุ๊บเราก็ทำการขอขมาครับก็คือเอาบายศรีไปขอขมาแล้วก็จุดธูปบอกท่านแล้ววันนั้นเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าตอนแต่งหน้าเนี่ยคือมันเป็น feeling ที่เหมือนมีคนจับมือเราแล้วเราก็แต่งไปตาม feeling อะครับคือมันไม่ได้รู้สึกเคร่งเครียดแต่เรารู้สึกว่าเราอยากให้แม่ออกมาสวยที่สุดหลายๆคนก็บอกว่าแต่งออกมาก็เหมือนบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็ดีใจที่ผลตอบรับอะครับแล้วก็คอมเมนต์ทุกคนก็ชมว่า ไม่เคยเห็นแม่ในลุคนี้แล้วได้เห็นหน้าแม่ในลุคนี้ก็ดีใจที่ทุกคนชอบอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
จริงๆตอนออกมาเราได้แจ้งแม่ไปยังไงบ้าง
ก็บอกแม่ว่าวันนี้น้องฉัตรมาแต่งหน้าให้นะครับยังไงก็ถ้าแม่อยากได้ยังไงแม่ บอกน้องฉัตรนะเดี๋ยวน้องฉัตรจะทำให้เต็มสุดความสามารถเลยอะไรเงี้ยครับเราไปด้วยความเจตนาดีนะครับก็แจ้งเขาไปแบบนี้นะครับแล้วเราก็เหมือนแต่งไปเราก็จะเห็นว่าจากดวงตาก็คือเขาเป็นรูปปั้นที่ฝังลูกแก้ว2ลูกไว้อะครับแล้วเราก็ดูก่อนว่าเราก็เริ่มวัดจากเขียนลูกตาดำให้สองข้างเท่ากันก่อนแล้วก็ถือกล้อง iPhone แล้วก็เขียนตาล่างอะไรอย่างเงี้ยครับคือเหมือนวาดโครงหน้าขึ้นมาใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มจากการแต่งตาแล้วก็มาคิ้วแล้วก็มาทาลิปสติกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
ใช่ขออนุญาตถามความยากของการแต่ง หุ่นแม่นาคอะค่ะ
จริงๆค่อนข้างยากนะครับนิดนึงตรงที่ว่าก่อนหน้านี้หุ่นปั้นของแม่นาคเนี่ยมีคนเอาทองไปแปะไว้จนมันหนามากแล้วและผิวหน้าครับมันก็จะมีความแบบความหนาของทองที่มันไปทับถมเราก็ทำการแบบว่าพยายามขัดผิวให้มันได้มากที่สุดแล้วก็ลงด้วยสีอะคริลิกอะครับป้ายทับพื้นไปก่อนแล้วก็ลงเครื่องสำอางฉัตรก็แต่งหน้านะครับก็เขียนตาทาลิปสติกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนนี้ก็คนก็ถือว่าไปกราบไหว้กันแล้วก็หลังจากนั้นคือคนอาจจะรู้สึกว่าน้องฉัตรไปแต่งหน้าฟรีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือต้องบอกก่อนว่าคุณหมอเนี่ยว่าจ้างน้องฉัตรด้วยเงินจำนวน 80,000 บาทเนาะซึ่งน้องฉัตรก็รับเงิน 80,000 บาทนั้นแต่ว่าเงิน 80,000 นั้นน้องฉัตรถวายให้กับทางศาลย่านาคไว้ในการบำรุงแล้วก็ในการทำให้ศาลดูสวย
อืม
ก็คือถวายให้วัดไปหมดเลยครับไม่ได้รับเงินสักบาทใช่
อืม อืมจริงๆก่อนทำกับหลังทำเราได้สัมผัสอะไรไหมครับไอ้ก่อนทำเราได้สัมผัสอะไรแม่มาเข้าฝันไหมหรือว่ายังไงครับ
ก่อนทำเหรอคือเราจะเห็นรูปด้านหลังที่อยู่ด้านหลังของแม่นาคครับแล้วเราก็ดูรูปนั้นเหมือนแม่พยายามจะสื่อว่าแม่ชอบหน้าแบบนี้แล้วก็ด้านข้างๆจะมีรูปน้องใหม่ดาวิกาใส่ผ้าสบายแดงตอนที่เป็นแม่นาคอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยแต่งแบบ
อ๋อ
เป็นสบายแดงแล้วก็แต่งตาโตๆคือสิ่งที่เราคิดได้ตอนนั้นคือทำยังไงก็ได้ให้ดูตาแบบโตๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยออกมาเป็นตรงนั้นครับ
อืมเรารู้สึกไงพอเราแต่งเสร็จบางคนก็ยังติดภาพจำแม่ภาพเดิมอยู่ตรงนี้เรายังไงบ้างกับการตรงนี้
จริงๆตอนแรกก็แอบเกรงกลัวนิดนึงเนาะเพราะว่าหลายๆ คนอาจจะบอกว่าแบบเวอร์ชันเก่าดูขลัง
อ่า
แต่เราก็รู้สึกว่ามันเป็นยุค 2024 แล้วปีหน้าจะ 2025 แล้วช่วงปลายปีเราก็คิดว่าถึงเวลาที่เราอาจจะต้องโอเคทำให้สวยงามไม่งั้นท่านคงไม่เรียกเรามาแต่งหน้าหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วด้วยความที่พอแต่งออกมาแล้วเรตติ้งดีเราก็รู้สึกสบายใจแล้วเราก็รู้สึกใช้ inner ความเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนถ้าผู้หญิงทุกคนนะครับก็คงอยากจะเห็นตัวเองในเวอร์ชันที่สวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเจตนาของเราเป็นเจตนาที่ดีดังนั้นคอมเมนต์ทุกคนก็คอมเมนต์ในการชมอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จทุกวันนี้เดินไปวันก่อนไปร้านลาบไปซื้อของไปซื้อโตเกียวทุกคนก็จะพูดประเด็นเรื่องแบบแม่นาคเยอะมากใช่ครับ
จริงๆวินาทีแรกที่เห็นตอนแต่งเสร็จเลยตอนนั้นเราแบบยังไงบ้
ได้ดั่งใจหรือว่ามันแบบ
จริงๆเกินคาดครับเอาเป็นว่าเกินคาดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราจะเห็นว่าเป็นดินเจ็ดป่าช้าปั้นแล้ว คือด้วยความอนาโตมีหน้าก็คืออาจจะไม่ได้ balance มาก น้องฉัตรก็คิดว่าทำได้ ดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วล่าสุดวันนี้เพิ่งเห็นเมื่อเช้าแม่จะเปลี่ยนวิกทุกวันเลย
อืม
วันนี้แม่เป็นผมหน้าม้าทรงลิซ่าแล้ว
อ่า
ใช่ครับซึ่งเราก็พยายามอัปเดตหลังจากที่เราแต่งนะครับว่ามีบางวันติดกิฟสองข้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนี้เป็นหน้าม้าแล้วก็เป็นอีกแบบนึงครับก็ดีที่ทุกคนรู้สึกว่า happy กับผลงานใหม่แล้วมันดีตรงที่ว่าหลังจากที่กระแสของการแต่งหน้าแม่นาคออกไปอะครับตอนนี้คือที่วัดคือคนมาแน่นมากแล้วคนก็มาขอพรมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอเควัดมหาบุตรแล้วก็แม่นาคพระโขนงของเราก็คือกลับมาแบบ top form
อืม อ่า
นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเทียบเป็นซูเปอร์สตาร์เนาะเราก็ต้องให้แม่นาคพระโขนงของเราเพราะว่าถือว่าเป็นในซูเปอร์สตาร์ระดับแบบในขั้นเทพจริงๆใช่ครับ
อืม เราก็รู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนเลือกเรา
คิดว่าเพราะว่ามันมีกระแสหนึ่งที่เขาทำคลิปวิดีโอนี้น้องฉัตรก็เพิ่งรู้เหมือนกันเขาก็จะบอกว่าหมอที่บนไว้ชื่อหมอชัชวาลส่วนลุงที่ดูที่ศาลแม่นาคชื่อลุงชัดส่วนน้องฉัตรไปแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นชื่อที่ทุกคนแบบคล้องจองกันหมดอะไรอย่างเงี้ยครับใช
อืมแล้วหลังจากนี้ยังมีคนติดต่อให้ไป
่ <laughs> คือจริงๆจะบอกทุกคนว่าน้องฉัตรไม่ได้รับแต่งหน้าเทพนะครับทุกคนน้องฉัตรยังรับแต่งหน้าลูกค้าแต่งหน้าคนปกติอยู่นะครับแต่ว่าหลังๆมา ก็ไม่รู้อะไรคือมีคนติดต่อไปแต่งหน้าเทพเยอะมากแล้วหลังๆคนจะบ่นว่าถ้าสำเร็จจะเอาน้องฉัตรไปแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีแบบอยากให้ทุกคนถามน้องฉัตรก่อนนิดนึงเพราะว่าเราอะอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ทำตัวนี้เป็นอาชีพดังนั้นเงินที่เราได้ค่าจ้างมาน้องฉัตรต้องบอกก่อนเลยว่าน้องฉัตรไม่ได้อยากได้เงินตรงนั้นเพราะเงินตรงนั้นที่เราได้มาเราก็อยากให้กับวัดหรืออยากให้กับสถานที่ที่เขาแบบเขาเรียกว่าไงนะดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออ แล้วเราเลือกยังไงครับเวลาถ้าเขาจะติดต่อให้ไป
คือเราก็ต้องทำไหมอะเพราะว่าเขาบนแล้วแล้วถ้าเกิดสมมติเขาไม่แก้บนตามที่เขาขอเราก็กลัวเดี๋ยวแบบ
มาตามเรา มาตามเรา
ไม่เราเป็นห่วงว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาจะเจออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราไปทำให้อะไรอย่างเงี้ยครับใช
อ๋อ อย่างไป่แม่นาคมาแล้วเราจับในไหได้กี่เลข
ได้3ตัวครับวันนั้นจับกัน3คนต้องบอกก่อน
อ่า
ได้เลข3ตัวน้อง
ก็คือหนึ่งหนึ่งท่านหนึ่งเลขหรือว่าไงคะ
หนึ่งท่านหนึ่งเลขคุณหมอได้เลข7
น้องฉัตรได้เลขอะไรคะ ค่ะ
ส่วนน้องฉัตรได้เลข8 แล้วก็อีกท่านหนึ่งจับได้เลข1
ค่ะ อ่า
ใช่ครับ ใช่
ก็รู้เรานะคะ โอเคไหม
อ่าซึ่งหลังจากนี้ไปยังมีคนติดต่อให้ไปที่อื่นไหมหรือว่าพักก่อนหรือว่ายังไงครับ
ตอนนี้ก็รับแต่งหน้า คนทั่วไปครับก็คือทำงานปกติเลยครับแล้วก็เน้นในเรื่องของการขายเครื่องสำอาง
จริงๆพอแต่งหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมีผลต่อเรายังไงบ้างทำให้เราปังขึ้น
มีคนเริ่มทักแล้วนะว่าเดี๋ยวน้องฉัตรจะต้องได้เจอแบบสิ่งดีๆแน่ๆเลยเพราะว่าไปแต่งหน้าให้กับแม่นาคอะไรอย่างเงี้ยก็ขอหลายอย่างครับขอเรื่องความรัก
ก็
ขอเรื่องใช่ขอเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเออแม่หนูแบบอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งเอามาแบบตอนนี้กำลังทำตึก academy โรงเรียนสอนแต่งหน้าอยู่ในน่าจะคาดว่าปลายปีหน้าน่าจะเสร็จครับใช่